ใหญ่ๆไอ้ต้นใบขนที่กระต่ายกินน่ะ
ต้นหญ้านะ
เห็นแล้วรำคาญนะเออเอาไปตัดเลยไปตัดหญ้าให้มัน
เรามาลูกชาวนา
เห็นแล้วรำคาญว่ะไปตัดให้มัน
ไอเรามาลูกชาวนา
เออ
ไปตัดให้มันแล้วก็ไปก็ เอาอะไรต่ออะไรไปให้มันน่ะหน่อมงหน่อไม้กล้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
บ้านมันก็มีต้นไม้เยอะแยะ
ที่จริงอะนะ บ้านมันต้นไม้มันต้นไม้ไม้ใหญ่ที่มันกินผลได้แล้วอ่ะ
ใช่
จะขายบ้านอีกแล้วมาดาม
เออแล้วมันจะไปอยู่ตรง
เออจะไปไหน
คนจะ
ไหน
ไม่รู้มาปลารถบอกเขา
ขายบ้านหมดแล้วไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนจะขาย
เออ
สร้างบ้านนะตัว
บ้าน
เออ
400,000 กว่าบาทถ้าก็รูหนู
อืม
บ้านน็อกดาวน์เลยก็ไม่รู้
มันบอกเขาโดนหลอก
อ้าวก็บ้านเขามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าพี่ชายเข้าไปบ้าน
เขาบอกโดนหลอก
เขาก็แบ่งที่ใครที่มันไง
บ้านพังหมดแล้ว เขาแบ่งเนาะ
อ๋อ
ก็แบ่งกันไปหมดแล้วมั้งแบ่งใครจะเอาอะไรตรงไหนไปก็แบ่งกันไปหมดแล้วมั้ง
อ๋อ ก็เขามีบ้านใหญ่เราเคยไปบ้าน
ตรงข้างปั๊มอ่ะ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นมันมีสวน
อ๋อในสวนน่ะเหรอเออมีบ้านใหญ่คง
ในสวนนั้น
เออ
พี่เขาอยู่ละมั้งคงแบ่งกันไปน่ะคงแบ่งเป็นล็อกล็อกใครได้ตรงไหนไปก็เอาตรงนั้นไป
เออ แล้วสุรีอยู่บ้านปั๊มเหรอ
ไม่อยู่อยู่ในสวน
ไม่ใช่เขาไปซื้อ
ตายไม่นึกเลยว่าเขาจะลำบากขนาดนั้น
เออดูดิน้อยเพื่อนเราเนาะเราเห็นแล้วสงสาร
เออ เราก็มองนะว่าเออ ไอตอนเป็นเด็กๆลำบากพอโตขึ้นแก่มันก็สบายแต่ไอ้ที่ตอนเด็กๆเป็นคุณหนูอะแก่แล้วลำบากเป็นแถวเลย
ทำอะไรไม่เป็น
ที่จริงอะนะแม่น้อย
ทุกคนมันต้องมีขึ้นมีลง
ทางลามัน
แม่แมวอ่ะเขามีปั๊มเนี่ยเขารวยมากนะถ้าเขาไม่ขายทิ้งเขาอะไรทิ้งเขาอยู่ได้สบายเลย
อ้าวแล้วตอนนี้ใครอยู่อะที่ปั๊มอะ
ที่จริงอยู่ ปั๊มก็ขายไปแล้ว
โอ้ยเขาขายไปตั้งนานแล้ว
เขาขายไปนานแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
แล้วก็กินหมดแล้ว
ก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ขายอะไรเขามีนาที่บางปลาร้า80 ไร่เขาขายแบ่งไปหมดแล้ว ขายได้มาไอแมวได้มา3-4 ล้าน แล้วบ้านที่เมืองชนน่ะก็ขายไปแล้ว
เออ
เออตัวเคยไปไหมบ้านที่เมืองชนน่ะ
เคย
เอาช้อนให้คนเอาวางไว้ข้างล่างก็ได้ เอ๊ะมันมีอะไร
ตอนนั้นเขากำลังรุ่งเรืองนี่อยู่เมืองชนน่ะตุ๋ยก็มีงานทำ
โอ้ยอะไร ออกไปจากการไฟฟ้าได้เงินมา4 ล้านไปทำบ่อกุ้ง9 เดือนเจ๊งหมดเลย
ทำไมไปทำให้หมด
โอ้
เห็นใครก็คือพวกนี้ทำไม่เป็นคือกู
เราไม่ได้นินทาเพื่อนนะแต่เล่าสู่กันฟัง
เออใช่ใช่
วันที่เขาหายผาไปไอ้ผาเงินไปให้อีกทีน่ะแล้วเขากลับมา
ไปถ่วงเขาตาย
เขากลับมาเขาก็มาหลับเลย
แม่จะเอากาแฟให้ใครครับ
ไปไม่ตุ๋ย
อ๋อไม่ถึงไม่เกิดกาแฟ
หาอะไรมาวางหน่อยสิ ยังร้อนอยู่ตุ๋ยช้อนอยู่ตรงนั้นช้อนมี ไหมน่ะ ยับหนูไม่เอาช้อนมาด้วยลูกเดี๋ยวคนให้มัน
อ๋อคนให้แล้วคนให้แล้ว
ไม่ใช่คนให้มันเย็นขึ้น
ได้
โอ้ยไม่ต้องไปห่วงหรอก
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
เดี๋ยวมันกินได้เดี๋ยวมันกินได้
โตแล้ว เออ
ขนาดไปเนี่ยมันยังไม่ตักน้ำเลยบอก
มันยังเป็นเม็ดๆอยู่เลย
แทนที่ให้เอฟทำนะมันจะ
ก็กินเมลอนกันเป็นไหม
ให้เอฟทำ
เป็น
เมลอนแต่มันไม่หวานมากเพราะเขาว่าคนสวนยังตัดไม่เป็น
เหรอ
ขั้วมันยังไม่ทันจะแหงนั่นเลย
ดีแล้วแหละไม่หวานมากถ้าหวานมากแล้วเบาหวานจะขึ้น
ไงปลูกไง
มีอยู่ช่วงเขากินชอบนะเมลอนมันอร่อย
คนที่เคยทำสวนที่เนี่ย
เขา
นะมันหวาน
เขา
มาให้
หวานนะ
มาให้กินไม่หมดใส่ตู้
อ๋อ
กิน
เย็น
เออ
พอไป
เอามากิน
หมอเจาะเลือดมาบอกป้าน้ำตาลมันจะขึ้นนั่นนะน่าจะใกล้เห็นนั่นแล้วนะนึกได้เลยโอเรากินเมลอน
ลองชิม
เออ
มันหวาน
เราไม่ค่อยชอบ
เลย
ไม่
เมลอน
เลยหยุดเลยตั้งแต่นั้นมาหยุดกินเลยแล้วพอตอนหลังมาเนี่ยน้ำตาลไม่มีนั่นเลยกินข้าว
หวาน เขายังเขามาปลูก ดังเขามาปลูกกันครั้ง
ลอง
ปกติ
แรกเขาไม่เข้าใจเก็บยังไม่ทันจะแก่จัด
นะ เออ โอ้ยสบายละทุก
เดี๋ยวนะ
มันก็แข็งนั่น
อย่าง
น้อยแล้วจะเล่าให้ฟังว่า
เลย
อะไรวะ
ถ้าเราตายไปตอนนั้นน่าจะสบายมากเลย
สตรอเบอรี่
เออ
เพราะตอนที่เราหลับเนี่ยเราไม่ได้รับความป่วยเจ็บจากตรงนี้จากตรงนี้จากตรงไหนเลย
อ๋อ กินความดัน ว่าไอ้เปาอ่ะเฮ้ยไปซื้อที่ยาไปซื้อเข้ามาที่ไหนวะ
ทั้งที่ว่าคนที่ไปเยี่ยมเราบอกว่าตายแล้วเพราะเลือดเนี่ยสาดหน้าไปเลย
ทำไป ใจด้วยนี่
ไอ้ปอนนี่เลือดก็สาดไปทางนี้
ซื้อมาต้น 1,000 กว่าบาทถึงไม่ขาย
ไอ้ซี่โครงนี่ก็เลือดก็สาดแล้ววันนั้นไม่ได้
ที่ทำงานไปซื้อมันตั้งอะไรแพงๆอ่ะ
ใส่เสื้อสีออกครีมยังไงก็ไม่รู้
มาปลูกที่
อ๋อก็แดงแจ๊ดเลย
หมดทั้งตัวเลยไง
มีกินทุกอย่าง
เออ
แล้วก็
ใช่ไหมล่ะ
หมดทั้งตัวเสื้อนี่ขาดหมดเลย
เออ เขา
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าหนูไอ้หน่อยบอกหนูว่าป้าไม่รอดหนูใจหายหนู
เออใช่มันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยปีนี้มันถูกนะ
ร้องไห้เลยแบบร้องไห้ภายในหนูสงสัยตรงนี้ไม่รอดแล้ว
ถูกมาก ไม่หาถูก
แล้วมีคนมาเยี่ยม
ใช่
4-5 คนก็บอกว่าดีแต่ไม่รอดทุกคนเลยอ่ะ
ตอนนี้แพงแล้วเริ่มแพงแล้ว
เออ
เออ
แล้วใครไปเจอล่ะใครเป็นคนพาส่ง
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
มันอยู่ใกล้ตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านทางแยกเขารู้จักเนี่ยเขาเห็น
เออ
อ๋อเขารู้จักกันหมด
เขาก็โทรบอกไอ้อะไรอ่ะกู้ภัยอ่ะ
เออ
แล้วนะถ้าเราตายตอนนั้นนะน้อยตอนที่เราหลับอยู่นะเราไม่ได้รับความปวดเจ็บ
เออ เออใช่
จากสิ่งเหล่านี้เลย
เราไม่ทรมาน
แสดงว่ากรรมเรายังไม่หมดยังไม่หมดกรรม
แสดงว่าเราไม่ตอนนี้เรามีกรรมเยอะมีกรรม
มดเข้า ก็ว่ามันทำให้
มารับกรรมมาต้องทรมานมันเจ็บตรงโน้นปวดตรงนี้
มันยังไม่หมดกรรม
มันเข้ามาเลย
เออ
เอ้ยไม่ใช่ช่างต้อมเนี่ยใช่ต้อมไหม
ครับ
อ๋อ
โอ้จำหน้าเขาไม่
เขาไว้หนวด
ไม่ใช่
ได้
แล้วเนี่ย
จำผมไม่ได้แล้ว
เออ เป็นยังไงเหรอคะต้อม
เนี่ยมดมันเข้าไปในบอร์ด
เนี่ยนะ
ช็อต
โอ
เนี่ย้ แอร์เนี่ยอิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ยมันอันตราย
โอ้โห น้องพริกมันเต็มเลยเนาะมดเออ
มดแล้วก็จิ้งจก
มันหนี นั่นไงต้อมมันหนีความร้อนข้าง
หนีน้ำ
โอ้มันที่บ้านเต็มเลย
นอกอ่ะ
หนี
มด
หนีอากาศร้อนด้วยหนีฝนหนีน้ำด้วย
เนี่ยถ้าเห็นมันขึ้นตามแอร์เอายาฉีดได้เลย
เออเนี่ยถึงบ้านแอล
เอาค้อนนี่ลงนี่แล้วใช่ไหม
แต่ผมจะเช็คดูว่ามันไหม้หรือเปล่า
เออไม่ใช่ด
ขอบคุณมากต้อมที่รีบมาทำให้ป้
ำขับรถมาถ้าไอ้
าเปลี่ยนห้องนอนไม่ค่อยได้ลงนอนไม่หลับ
น้อยไม่ขับมามันไม่ถูกหรอก
เมื่อคืนเขาทนนอนไม่แบบมันไม่ร้อนเท่าไหร่นี่นะน้อยแล้วถ้าเกิดเราตายตอนนั้นเราจะชอบใจมากเลย
เออเนี่ยอยู่แล้วไง เออฝนตก
เออ
ฝนจะตกแล้ว
เราก็คิดในใจว่าถ้าเราตายแบบนั้นเราจะไม่รู้สึกความปวดเจ็บหรือ
เออ มาถึงสักพักเนี่ย
ใช่ใช่
อะไรทั้งหลายเลย
เออเออ
ได้ยินเสียงแย่วไหม
แล้วเราเคยเห็นเราอยู่ท่าพระจันทร์มีผู้หญิงคนนั้นแกเป็นมะเร็งอ่ะ ใครว่าชอบเขาพูดเสียงดัง
ฮะ
เอเอเอเปาอะ
เอายายก็เพิ่งมาถึงละสักพักเนี่ยเออ
เจมหนูดูแย้มหนูดูแลพี่ต้อมนะลูกเอาน้ำท่าให้พี่ต้อมเขาดื่ม
เออ
เดี๋ยว
นี่นะพี่คนนั้น
นะไม่
ร้อยเอกสุวิทย์ตายแบบงูหนีก็ตายอย่างเงี้ย
มาก็มารับน้อยที่นั่นไง ที่โซเฟียน้อย
แล้วจะไปสุคติได้
แสดงว่า
ที่
ไง
มันเจ็บมาก
มาพักที่โซเฟีย
เออ
เจ็บปวดมากเลยคนหนึ่งนะเป็นมะเร็งเหมือนกันโอ้โหแกปวด
ก็มารับที่โซเฟียให้กลับมันก็ขับรถมาพวกเขา
บ้านที่ท่าประจันบ้านหนองห้ามไปเยี่ยมศพแกพอแกขาดใจตาย
เออไอ้ตุ้ย มากันสี่คนไงเออ
ผัวแกก็มาบอกว่าป้าขาดใจแล้วขาดใจไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่แกอยู่อย่างนี้
เออเออ มันบอกไอ้เป้ามันไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบาย
อ่าฮะ
แกปวดเจ็บมะเร็งอ่ะ
เป็นหวัดเออเออถึงตัวเลย
อ่า
อย่างเงี้ยโอ้โห พอนึกถึง
เออเอา
ชื่อป้าอะไรจำได้แล้วก็ผู้กองสุวิทย์ไปดูศพเราสองคนเนี่ย
แค่นี้นะ ได้ยินเสียงแจ๋วไหม
อืม
ที่มือหยิบอย่างเงี้ยตาอย่างเงี้ย
เออ
เรานึกในใจบอกโอ้ยตอนนั้นเราไม่รู้สึกเลยไปรู้สึก
<laughs> เสียงดังฟังชัดเอาแค่นี้
เออ
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ
เออเออ
เออ
ไม่รู้สึกตัวเลย
ได้ยินเสียงแจ๋ว
อืม
แล้วตอนนั้นถ้าตายตอนนั้นเราก็สบายไง
ใช่
อืมอย่าเพิ่งตายอยู่ไปก่อน
เราไม่ต้อง ไม่ใช่
อ้าวก็
จิตมัน
มันกรรม
กรรมมันยัง
เข้า
ไงกรรมยังไม่หมดมันก็มา
ไม่หมด
เออ
ทรมานเจ็บหัวเจ็บปอด
อยู่ไปก่อนอยู่กับเพื่อนไปก่อน
มาถึงคราวนี้บอกโอ้
มันต้องมาเจ็บหัวเจ็บปอด
พอโอ้โห แต่ว่าตอนไปกะจะปฏิบัติธรรมแค่7 วันเอง
เออ
แต่แปลกนะปฏิบัติธรรมเที่ยวนี้อธิษฐานจิตว่าไงวะ เพราะว่าจะต้องโอนไปทำพินัยกรรมว่า
อะไรน้องแม่
จะไปโอนที่ดินให้เอียบ
อ่า
เวลานั่นจะได้ไม่เสียเงินค่าทนายใช่ไหม
อ่า
ไปกรมที่ดินแล้วที่ดินบอกว่าจะต้องเสียเงินค่าประเมิน
ใช่ใช่
ที่ดิน แล้วเสียค่าโอนอะแพง
อืม
ถ้าดีๆก็ให้ไปทำพินัยกรรมที่อำเภอ
เออ
อ๋อ
แล้วพอกลับมาได้สักประมาณเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่ง
อืม เอาก็ดีนะแนะนำดีถ้าเรื่องจริงมันเสียค่า
ก็เลย จืดไปไหมไม่รู้ แต่แล้วก็เลย
ไม่เกี่ยว
นะ
ก็ยังไม่ได้ไปทำพินัยกรรมใช่ไหมก็
ดีนะ
เออ
ไปปฏิบัติธรรมแต่อธิษฐานจิตสิ
เออยังไม่เสร็จ
ว่า เดี๋ยวว่ายังขอให้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะบอกท้าวยมทั้งสี่อ่ะ
งานยังไม่เสร็จ อืม
จตุโลกบาลทั้งสี่ว่าโอ้ลูกขออยู่ต่อไปอีกหน่อยเถอะต่อไปอีกตามสมควร
อ๋อนี่แหละ
ตัวเอง
เออเขายืดเวลาให้แล้วไปทำหรือยัง
แล้วก็ ยังเลยเนี่ยก็ยังไปไม่ค่อยได้ยังไม่
อ้าว
ยังไม่สุขภาพยังไม่ดี
นี้ ต้องรวบรวมอีกก็ไปมาแล้วครั้งนึงแล้วนะไปถามใหม่ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
เออ อืม
เขาบอกว่าจะต้องเตรียมโฉนดที่ดินที่เรามีอ่ะ
อืม
ตัวจริงไปให้หมดเลยแล้วต้องหาพยานที่ไม่ใช่พี่น้องเราเนี่ยอีกสองคน
เออ อ๋อ
เราอยากจะอยู่ที่นี่เราก็ไปบอกบ้านตรงนั้นบอกว่า
เออ
จะไปเขาจะว่าวันไหนบ้างไปเป็นพยานให้หน่อยเซ็นพยานหน่อยเราถามว่าเจ้าหน้าที่เป็นพยานไม่ได้เหรอ
เออ
เขาบอกว่าไม่ได้
อ่า
นะคุณจอย
อื มมันระเบียบจริงๆอ่ะมันไม่ได้แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะมันก็ได้
อืม ก็จะไปทำ
มันบอก
ก็เอาอย่างนี้ฮะนี่ทำแผนกอะไรไปแผนก
ตรงห้องทะเบียนราษฎร์มันมีแผนกอะไรบ้าง
เอาแผนกทะเบียนราษฎร์ใช่ไหมเรารู้จักคนสรรพากรไปเอาสรรพากรมาเซ็น
ไม่รู้จักสักคนใครเขาจะ
ไม่ที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะทำได้ ก็เพื่อนมันอันนี้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมมัน
อืม
ก็ทำแผนกทะเบียนสมรส
อืม
เวลามาเซ็นพยานใครมันจะพาพยานมามันก็ไม่ได้ทำมันก็มากันสองคนทะเบียนสมรสทะเบียนหย่ามันก็มากันสองคนใช่ไหม
เออเขาก็เซ็นให้
พอมันนั่นปุ๊บทำเสร็จละ ไอ้คนข้างบนมี มาเซ็นให้บางทีก็เสียค่าติ๊บให้มัน
อือฮึ
นิดๆหน่อยๆ